สวัสดีครับนะครับวันนี้จะมารีวิว Switch Dock นะครับ เราสามารถมีอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วเราก็ต่อกับ ทีวีได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ dock อันใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อดู แล้วก็ เสียบ ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ากับสวิตช์ Type C นะครับของตูดเครื่องนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปในปลั๊กเลยนะครับ เสียบสาย HDMI ก่อน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันใช้ได้ไหม ก็เสียบปลั๊กไปเลยครับ นี่นะครับใช้ได้นะ ต่อง่ายมาก
ใช้ได้
ดูดีมีไฟ
ต่อง่ายนะคะ
ต้องจะบอกว่า
ชาร์จไปด้วย
มันคือสุดยอดนวัตกรรมปี 2021 อีกแล้วนะ ตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์กดเก้าอี้ด้วยนะคะ
ทำไมต้องกดเก้าอี้ด้วยครับ
แชร์ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะในช่อง YouTube ด้วยนะคะชื่อเดียวกันเลยเกมคอนโซลรังสิต เดี๋ยวจะเล่นเกมนะคะเล่นเกม